ตำนานญี่ปุ่น ห้องเก็บของที่ไม่มีอยู่ในแปลนอาคาร ที่แห่งนั้นไม่เคยมีอยู่แล้ว เธอเข้าไปได้อย่างไร ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งของจังหวัดนิงาตะมีโรงเรียนมัธยมปลายเก่าแก่ ที่มีอายุเกิน100 ปีตัวอาคารหลักสร้างด้วยไม้สมัยไทโชเสริมปูนในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องประวัติศาสตร์ และแน่นอนเรื่องเล่าลึกลับนักเรียนปี3คนหนึ่งชื่อมิคาเซะเป็นสมาชิกชมรมถ่ายภาพวันหนึ่งเธอกับเพื่อนอีกสองคนได้รับมอบหมาย ให้จัดนิทรรศการภาพถ่ายเก่าในห้องเก็บของใต้ตึกเรียนหลักขณะที่ทุกคนกำลังจัดของอยู่ก็ มีเสียงเหมือนของตกอยู่จากกำแพงด้านหนึ่งของห้อง เสียงนั้นทำให้พวกเธอสังเกตเห็นประตูไม้เล็กๆ ที่อยู่ตรงมุมมืดของห้องประตูนั้นเก่า มีฝุ่น จับเต็ม ไม่มีลูกบิด มีเพียงช่องเสียบกุญแจขึ้นสนิมทั้งสามคนไม่เคยเห็นประตูนี้มาก่อนมิคาเซรู้สึกแปลกใจ จึงหยิบไฟฉายส่องเข้าไปพบว่าด้านในเป็นห้องเก็บของแคบๆมีชั้นวางไม้เก่าๆเรียงรายบางชั้นมีแฟ้มหนังเก่าๆวางอยู่มีทั้งสมุดบันทึกบัตรนักเรียนและภาพถ่ายขาวดำจำนวนมากสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจคือภาพหนึ่งที่เธอหยิบขึ้นมาดูมันเป็นภาพห้องเรียนที่ถูกถ่ายจากมุมสูงแต่บนโต๊ะนักเรียนแต่ละตู้มีเงาคน สีดำมืด นั่งก้มหน้าอยู่เงาที่ไม่มีใบหน้า ไม่มีรายละเอียดในคืนนั้น เอมิคาเซเริ่มฝัน ถึงห้องนั้นซ้ำๆฝัน ถึงเสียงกระซิบจากในตู้และรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมาจากมุมมืดของห้องตลอดเวลาเมื่อเธอกลับไปดูแปลนตึกในห้องธุรการเธอพบว่าบริเวณที่เธอเข้าไปไม่มีห้องใดอยู่เลยมันเป็นช่องตัน ที่ปิดด้วยผนังถาวรและไม่มีประตูตามแปลนโครงสร้างแต่อย่างใด เมื่อเธอกลับไปห้องเก็บของนั้นอีกครั้งประตูไม้เล็กๆ ก็ไม่อยู่แล้ว เหลือเพียงผนังทึบที่ไร้ร่องรอยอะไรเลยไม่กี่วันต่อมาเพื่อนร่วมชมรมอีกสองคนของเธอเริ่มหายตัวไปในเวลาไม่ต่างจากตอนที่พวกเขาเข้าไปในห้องนั้นมีคำร่ำลือว่าห้องเก็บของที่ไม่มีอยู่ในแปลนนั้น คือที่ที่โรงเรียนใช้ขังนักเรียนในอดีตที่ทำผิดกฎแรงกล้ากฎข้อหนึ่งที่ไม่มีในหนังสือกฎที่ห้าม เข้าไปยังพื้นที่ที่ไม่มีอยู่จริง และใครก็ตามที่ไปเปิดห้องนั้น จะได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเงาในภาพถ่ายที่ไม่เคยถูกถ่าย โดยคนธรรมดาแค่กดไลค์ครั้งเดียว อาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น